สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 528 นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube เพียงคำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอในช่องทาง YouTube นะครับ และตอนที่ 528 เนี่ยก็เป็นเรื่องของกรณีที่ มีคนที่ซื้อที่ดินที่ติดจำนองจากกรมบังคับคดีเนี่ย คำถามก็คือหากซื้อที่ดินที่ติดจำนองจากกรมบังคับคดีในการขายทอดตลาดตามคำสั่งศาลเนี่ย คนซื้อเนี่ยปลอดภัยไหมนะครับซื้อมาแล้วเนี่ยยังจะได้กรรมสิทธิ์ไหม คำตอบก็คือนะครับหากเราไปซื้อที่ดินจากกรมบังคับคดีเราเห็นว่ามันราคาถูกเราก็เลยซื้อมานะครับแน่นอนว่าการซื้อที่ดินจากกรมบังคับคดีเนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย ผู้ซื้อเนี่ยย่อมได้รับความคุ้มครองนะครับจะ แน่นอนแหละว่าเป็นหลักประกันว่าจะไม่ถูกเพิกถอนนะครับหรือ นิติกรรมดังกล่าวนั้นจะเป็นโมฆียะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้คำถามก็คือ ซื้อที่ดินติดจำนองเนี่ยเรา เห็นในประกาศกรมบังคับคดีนะครับว่า ในราคานะครับจริงนะครับราคาประเมินที่ดินเนี่ยอาจจะ 500,000 นะครับแต่ติดจำนอง1ล้านบาทอย่างเงี้ยหรือติดจำนองอีก 500,000 อย่างเงี้ย สมมุติว่าเราประสงค์ที่จะ ซื้อเฉพาะที่ดินเราทำได้ไหมนะครับถ้าเงื่อนไขของการขายทรัพย์เนี่ยไม่ได้มีข้อห้ามนะครับว่า เราจะต้องชำระทั้งสองอย่างเราก็สามารถที่จะซื้อที่ดินในราคาประเมินจำนวน 500,000 บาทนี้ได้นะครับที่คำถามต่อไปว่า อ้าวแล้วถ้าซื้อที่ดินที่ติดจำนองมาแล้วเนี่ยมันมีผลเสียหรือไม่อย่างไรแน่นอนว่ามันมีผลเสียแน่นอนครับ เพราะการที่ซื้อที่ดินติดจำนองมาเนี่ย เวลาเราจะเอาที่ดินตรงนี้ไปขายกับใครนะครับ หรือว่าที่ดินตรงนี้ถูกยึดเนี่ย เจ้าหนี้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะได้รับชำระหนี้ก่อนหมายความว่าสมมุติว่าที่ดินตรงนี้มันติดกับนายทุนอยู่นะครับไปจำนองกับนายทุนนะครับเวลาเจ้าหนี้อื่นนะครับ เขาจะรับหลักประกันที่ดินตรงนี้เนี่ยเราจะไปขายคนอื่นเขาอยากจะซื้อไหมแน่นอนว่าเขาก็ไม่อยากซื้อเพราะที่ดินตรงนี้มันมีหนี้อยู่นะครับนอกจากราคาขายที่ดินที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันยังมีหนี้อีกก้อนหนึ่งก็คือเป็นหนี้ของธนาคารนะครับเป็นหนี้ของนายทุนอยู่นะครับทีนี้เราจะไปขายต่อใครเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อนะครับเพราะว่ามันติดอย่างนี้นะครับ ทีนี้คำถามคือสามารถที่จะเปลี่ยนผู้ยึดถือกรรมสิทธิ์ได้ไหมมันก็เปลี่ยนได้นะครับถ้าโฉนดตัวจริงอยู่กับเรานะข้อสัญญาที่ทำไว้สำนักงานที่ดินเนี่ยไม่ได้มีข้อห้ามว่าให้ผู้รับจำนองถือโฉนดไว้เราก็สามารถที่จะ ไปโอนกรรมสิทธิ์ได้แต่เพียงแต่ทรัพย์ดังกล่าวนั้นติดจำนองนะครับถ้าเราจะชำระหนี้เนี่ยเราอาจจะชำระหนี้2ต่อคือเราอาจจะชำระหนี้ในส่วนของจำนองนะครับ ถ้าเราเป็นผู้รับโอนทรัพย์นะครับ เราอาจจะไปซื้อที่ดินตรงนี้นะครับ เราถูกใจเราก็ชำระหนี้จำนองไปนะครับ แล้วก็ชำระหนี้ในส่วนของราคาที่ดินไป อย่างนี้เราก็จะได้กรรมสิทธิ์ที่ดินโดยที่ไม่ติดภาระจำนองนะครับ ปลอดนะครับภาระผูกพันเกี่ยวกับทรัพย์ตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้คำถามสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าซื้อที่ดินจากกรมบังคับคดีถ้าติดจำนองแล้วเนี่ยปลอดภัยไหมแน่นอนครับปลอดภัยครับ แต่ว่าหนี้ดังกล่าวนั้นเราจะมีอยู่2ตัวนะครับ เราจะไปซื้อที่ดินแปลงใดของกรมบังคับคดีประกาศขายเฮ้ยที่ราคาถูกจังซื้อมาดีกว่านะครับ แล้วปรากฏว่ามันขึ้นว่าติดจำนองไปด้วยเนี่ย เราก็ต้องสันนิษฐานในเบื้องต้นนะครับว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยนอกจากเราจะต้องชำระหนี้ในส่วนของราคาที่ดินแล้ว เราอาจจะต้องชำระในส่วนของ หนี้ที่มีการจำนองกับธนาคารหรือนายทุนด้วยนะครับ ก็จบในตอนที่ 528 นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่ 528 ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ